เครื่องก็คือกัน ก็บ่แตกต่างกันกับคน คนก็คือกัน ครับ ซ่อมเป็นซ่อม สั่วสิซ่อมได้ สั่วสิซ่อมเป็นก็ใช้ประสบการณ์มาบ่น้อย หลายเดือน หลายปี จับตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ จับตัวนี้ไปใส่ตัวนั้น เครื่องสามตัว ยำอะไหล่ตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ อะไหล่ไปซื้อร้านค้าหรือร้านอะไหล่มันแพง ผู้ใดมีเครื่องฮ้าง เครื่องตาย ถ้าไปขายเป็นกิโลหรือว่าไปขายให้รถเร่ของเก่า เพิ่นซื้อได้บ่เกินตัวละ 200 อย่าลืมเด้อครับว่าอะไหล่แต่ละตัวแพงกว่า 200 อีก ผมก็ประสบการณ์ด้วยตัวเอง แต่กี้ใจฮ้ายจับวีใส่กกไม้ โมโหจับถิ่มลงน้ำ เพราะว่าหยัง อารมณ์ชั่ววูบ ทุกคนมีอารมณ์ชั่ววูบหมดทุกคนครับ เมื่อวานคือกัน ว่าสิฟาดใส่กกไม้แล้ว มันตายมันดับ ตาดแล้วสติด ติดแล้วเร่งบ่ขึ้น เร่งบ่แฮง บ่ถืกใจ บ่ทันใจ มื้อนี้ก็เอาเลยมายำ เอาตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ เอาตัวนี้ไปใส่ตัวนั้น ครับ สำเร็จแล้วตัวหนึ่ง บักเขียวนี่สำเร็จแล้ว บักเขียวนี่ครับ พร้อมสิใช้งานแล้ว เดี๋ยวประกอบท่อไอเสียแล้วก็เอาไปใช้งานเลย ยังอีแดง อีแดงนี่ ลูกลอยบ่ทำงานครับ อีแดงลูกลอยบ่ทำงาน ตัวนี้ ลูกลอยทำงาน แต่ว่าสิเอาท่ออีแดงมาใส่ท่อบักเขียวนี่ บักเขียวนี่บ่มีท่อ ท่อมันแตกครับ สลับกัน สิเอาท่อตัวนี้มาใส่ตัวนี้ เปลี่ยนลูกลอย โรคแต่ละโรคก็บ่แตกต่างกัน คือกันกับคน มะเร็งอันนั้น มะเร็งอันนี้ครับ เครื่องก็คือกัน ถ้ามันมีผลประโยชน์ต่อเฮา เฮาก็ฮักมันแพงมัน คนคือกัน ถ้ามีผลประโยชน์ต่อกันก็ฮักกันแพงกัน ตราบใดผู้ใดที่บ่มีผลประโยชน์ต่อกันแล้ว ก็เริ่มสิห่างกันออกไป บ่ว่าเครื่อง บ่ว่ามนุษย์ นี่คือเป็นสัจธรรมของมนุษยโลกครับผม